เลขเฮานะคะเลขเลขเฮาออนอินเทอร์ฝรั่งแฮปเบรกเลยเววิอยูฮอลิเดย์ไหมล่ะยังสบายเลยนะ ยังสบายเลยนะพรคุณเฮ้ยเหมือนอลยมัสัไปหรอกไทยมาศาศาศาัสสัลอ this is workout and stress อ่าเบอ s เอออันนี้ถ่าอะไรนะมันจะเป็นนวดออกกาลังกายนวดแล้วออกกำลังกายด้วย <Yeah. Move. S 1> คิดปาร์ตี s คิดวินเทเบกปาร์ตี้ คิดวินเทอร์เบรกปาร์ตี้มิสเตอร์แบดแฮปปี้ดัมดัมสติกเฮียยำยำยำคิดวินเทอร์เบรกปาร์ตี้คิดวินเทอร์ปาร์ตี้นะคะคิดสลิปโอเวอร์อ่าปาร์ตี้ปาร์ตี้เด็กมานอนบ้านนะคะทุกคนปาร์ตี้เด็กมานอนบ้านค่ะเพื่อนเพื่อนมานอนค้างที่บ้าน คิดเพสโน่แต่เดย์ไน n ์ซันนี่เดย์นะคะวันนี้เอา Song, Sam, Sì now, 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 now. สกสก,กับเพื่อนเพื่อนมาเล่นหิมะด้วยนะคะวันนี้นนเ,นเฟนคัมเพสโนโ <laughs> เฟนคัมสลิปโอเวอร์แอนด์เพสโน่จูรี่แมดลลนคริสเตินสไ i ล์วันนี้วันนี้ วันนี้ป่อป๊าเป็น d a ้ร yes. ี you baby sit today you baby sit d a ้รี you baby sit ป่อป๊าเป็นคนเป็นคนเลี้ยงเด็กนะเจ้าเจ้ามาแล้วชิ้นแล้วเจ้าดั้รีเป็นคนเลี้ยงเด็กคะ่ะวันนี้